อหมู่สี่บ้าน ตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่ง โอ้ได้จังเร็วได้จังเร็ว เดี๋ยว
ว่ากว่าคุณรู้ก็เต็มรถแล้วมั้งได้เลยบ้าง
กลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บโรไว้กัน อ่า อ่า
ยังมี
สวัสดีครับสวัสดีครับ นัด บ้านควนทุ่งลานคลองอ้อยโขงนะครับ คลองอ้อยโขง ไปคลองอ้อยโขง
เดี๋ยวถ้าการไปกินเก้กัน เลี้ยง เลี้ยง ได้ครับ
นั่นที่ประเทศไหนนะหลาน
นี่นี่ตาแกไม่ทิพย์แกขาย
อ๋อ เออเออ
ขายบอกผมแล้ว
เออ
อะไรแกแกไปหาเรื่อยๆแต่เหมียวแกเวียนเหมียว
ได้แล้วได้ลงมองแล้ว
กับพบกับ
ไม่รู้กี่กันแล้ว
อ๋อ
นี่กันแล้ว
เออ
รับหรือไม่
อย่าพุ่งไปก่อน
ให้มันไปก่อนได้ไหมถือนะ ให้ให้มันไปก่อนก่อนถือนะ
กับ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 
เออ แกว่าผมทิ้งเลยนะ
นะ
ตอนตอนนั้นมาผมก็แก่ผมเห็นได้บอก
ครับ
ตอนนั้นมา
ได้ครับ
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวพัดกับลูกลูกปั๊ม
นัดบ้านควนทุ่งลาน ของกินเยอะแยะ ว้า ประวัติประวัติ ตึงนี้นี่ใกล้เปลือแล้วนี่ ที่เสตุ้งเอียดจากตุ้ง
ข้าวเหนียวดำมั้งคะ
กับเหนียวรายไหมล่ะนี่ อ๋อ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อตักตักตุ้งบ่ตักตุ้ง วันนี้ไม่ซื้อแล้วใช่ไหมมีคนซื้อแล้ว วันวันวันนี้ไม่ไม่ซื้อแล้วเยอะเยอะแล้ว
ถูกต้อง
อ่านั่น นี่นี่ไม่ใช่คนบ้านเราเนอะเล่นกาหลวง อ่ามาจากปากกลาก็เล่นกาหลวง อ่านอ่านอ่าน
มาจากกรุง
อ่าอ่าน คนกรุงเทพนี่คนกรุงเทพ อ่าน ซื้ออะไรเยอะแยะเลยคนนั้นอ๋ออ๋อกลับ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 
ปลาทั้งสอง
อ่า
มาเลยนะจ๊ะ มาเลยมาบาจ้า
ปลาปลาทะเล ครับ เค็ม ปลาเค็มปูเค็มอ่า อันนี้เนื้อวัวนะครับเนื้อ เนื้อวัวหางวัวสวยๆจ้ะ
เอาลูกพี่
ครับครับไม่ไม่เอา <laughs> นักนักก็ดี โอ้ไอ้ตีนมันช่วยยางนะ โอ้
ลองลองได้รวมดิ
อ่าครับครับครับ
ในเราที่เราด้วยมัน
อ่าครับครับตีนตีนวัวนะครับตีน ครับ ตลาดนัด ตลาดนัดบ้านควนทุ่งลาน นี่อยู่ไหนล่ะครับนี่น้องบ่าว โอ้อยู่บลิก อยู่บ้านไหนบลิกอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อผมผมไปบ้านตอกเลยพี่น้องผมเป็น อ่าบ้านไม่พี่น้องแล้วแต่ว่าผมเป็นคนอ่าบ้านเยอะ แถวนาโรงเรียนอะไรตรงนั้นไปไปเยี่ยมเยอะเลย ครับมากมากไปขึ้นได้นะ ปลาครับ ปลาทะเล ปลา อันนี้มีไก่นะครับ ผลไม้ ครับ
อันนี้
นะครับ นี่นี่ตับกับตับข้าวกัน ก็ไปเล่นใน YouTube แล้วกับพิมพ์ว่า บังดลพาเที่ยว
มาเดียวนะ
อ่ากับกับพิมพ์ไม่ไม่ยากอัน
มันได้จะไปแต่งเรียน
เลี้ยงได้นะ
นี่อะไรล่ะกับนี้ อ๋อ อ่ากะปิเออทำทำอย่างดีนะของเตไหนครับของเตไหน อ๋อกระบี่กระบี่อ๋ออ๋อครับครับ อ่า อ่านี่ปลา ครับ
เอาตามที่บ้านค่ะ ตามที่ สี่สิบห้าบาทค่ะ
ผม ผม นุ่มไรล่ะนี่ นุ่มหมอนอ๋อ เออ
มันเตื่นกินเล่นอร่อย
อืม ครับครับ
ไม่ลงใจ
รวมพลคนรักนัด อ่าครับ รวมพลรวมพล ครับเร็ว
อาจารย์อาจารย์มามาอาจารย์
อ๋อรีบมารีบมารีบมา อ๋ออ๋อ กับเทสเทสหน้าใกล้ใกล้ๆอ่า อ่าครับครับ อืม นะ
ชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์คนหากิน เราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนงดงาม งามงามใจไหลเป็นสายทาง ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่ามีสัตว์ป่า ต้นไม้งามคนงดงาม งามงามใจไหลเป็นสายทาง ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า มีคนมีต้นไม้